อกไก่ก็ต้องหมัก แต่ถ้าอกหักก็ต้องมีคนใหม่ครับ ต้องบอกได้ว่านะครับนะก็เป็นไวรัลอีกหนึ่งข่าวจริงๆนะครับนะสำหรับทางด้านของยามาลนะครับนะก็หลังจากที่แบบต้องใช้คำว่าโดนหลอกนะครับแข้งสเปนวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยเจอสาวใหม่แล้วนะครับมีภาพหลุดหลักฐานครบครับนะฮะแต่ก่อนที่ฟังคลิปนะครับฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับอยู่กับผมหนวดลูกหนังครับล่าสุดครับมีรายงานว่าลามินยามาลครับเจอกับสาวคนใหม่แล้วนะครับนะแม้ว่าเพิ่งโดนหลอกมาหมาดๆครับก็หลังเป็นข่าวลือฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับลามินยามาลดาวรุ่งยอดเยี่ยมศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ lucky นะครับนะ in game และ lucky in love นะครับก็มีฉลองแชมป์ยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับร่วมกับครอบครัวโดยมีนะครับนะอเล็กปายิด้านะครับนะดาว TikTok นะครับซึ่งเป็นข่าวก่อนหน้านี้ที่ผมได้มาอัปเดตให้ฟังนะครับนะเป็นสาวจากเมืองบาร์เซโลนาอยู่ข้างกายแบบสนิทสนมนะครับแต่ล่าสุดนะครับมุนโดนะครับนะสื่อชื่อดังของสเปนเนี่ยรายงานว่าลามินยามาลได้เลิกกับอเล็กปายิด้านะครับนะหลังปรากฏภาพปายิด้าเนี่ยนั่งตักชายอื่นบนไลฟ์สดกลายเป็นไวรัลขึ้นมาเลยครับอย่างไรก็ตามครับสื่อท้องถิ่นของสเปนเนี่ยได้รายงานว่าลามินยามาลครับได้ควงทางด้านของนิโก้วิลเลียมนะครับนะแข้งเพื่อนร่วมศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับนะก็ไปเที่ยวนะครับนะสนั่นเลยนะครับนะและได้พบผู้หญิงคนใหม่แล้วนะครับและมีการติดตามกันบน อินสตาแกรม เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งนี้ครับลามินยามาลครับยิ่งกลายเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้นนะครับนะหลังคว้าแชมป์ศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ เพราะมีการแชร์ข่าวปลอมนะครับนะศาสตราจารย์พิเศษนะครับเจริญวัฒนศิลป์นะครับรองประธานโอลิมปิกไทยว่าแข้งวัย สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะครับเกิดที่จังหวัดยะลาแม้แท้จริงแล้วจะเกิดอยู่ที่ประเทศสเปนนะครับนะก็นะเนื้อหอมจริงครับหนุ่มคนนี้นะครับพี่เพื่อนมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามาได้ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับนะและจะไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสวัสดีครับ